ใช่ครับ ถ้าจำกันได้อสมทแล้วก็ผมเนี่ยแหละเป็นกลุ่มคนแรกๆในประเทศไทยนะที่เราพูดถึงความสำคัญของการเป็นประชาคมอาเซียน ความร่วมไม้ร่วมมือกันและนี่คือผมคิดว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่เรามีรายการ Good Morning อาเซียนนะครับให้ความรู้ผู้คนเกี่ยวกับอาเซียนให้เข้าใจกันรักกัน แล้วก็มีช่องทางทำมาค้าขายนะครับแล้วตอนก่อนจะเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ตอนนั้นจำได้ไหมครับเราบอกว่าโอ้ยอาเซียนสำคัญมากเลย คนทั้งเท่าไหร่นะครับหกร้อยล้านคน ขนาดเศรษฐกิจแปดสิบล้านล้านบาทโอ้โหมันใหญ่กว่าประเทศไทยเยอะแยะประเทศไทยเราจะค้าขายคึกคักโน่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นความฝันความเข้าใจหลายๆคนก่อนจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนอันนั้นทั้งสองท่านจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วพอพอต่อมาพอเข้าแต่ว่าในทุกครั้งที่ผมบรรยายต้องบอกว่าช่วงนั้นก็ก็คิวทองมากเดินสายบรรยายเยอะแยะผมก็บอกว่าระวังนะเอ่อจะเข้าใจผิดนะการเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับเปิดประตูเขื่อนแล้วน้ำทะลักเข้ามาเงินทะลักเข้ามาธุรกิจทะลักเข้ามาไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่าแต่เดิมก็เปิดอยู่ในระดับหนึ่งแล้วแต่ต้องเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันที่ดีเนาะแล้วเราเองเนี่ยจริงๆเราต้องพึ่งอาเซียนมากกว่าอาเซียนพึ่งเรานั่นคือสิ่งที่ผมพยายามบรรยายทุกครั้งเพราะอะไรเพราะตอนนั้นผมเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราอ่อนแอ นะความสามารถในการแข่งขันเราไม่ดีเราสู้ไม่ได้เราสู้คนเดียว กับประเทศอื่นๆเราสู้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราจับมือกับอาเซียนเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยเราจะสู้ได้แต่ถ้าเราไม่จับมืออาเซียนเนี่ย เผลอๆอาเซียนจะแซงเราเนาะแล้วตอนนั้นเนี่ยประมาณสิบกว่าปีที่แล้วผมก็บอกเราว่าระวังนะประเทศอย่างเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียเขาจะแซงเราหมดนะอันนี้จากข้อมูลวิจัยทั่วๆไปที่ที่เขามีกันหลายคนก็ฟังบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมคุณอิสรีคุณนภัสครบสิบปี
ค่ะ
ที่เราเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เนาะเอ่อแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ผมพูดไปก็เกิดขึ้นจริงคือเราเติบโตน้อยแต่เพื่อนบ้านเติบโตเยอะบวกกับเงื่อนไขรอบๆบ้านเราพวก New Geopolitics Decoupling ใช่ไหมครับ Decoupling แต่ก่อนมันเป็น
ค่ะ
globalization ตอนนี้ decoupling ก็คือหมายความว่ามันแยกส่วนกันอยู่มันกระจายกันอยู่มันแตกกันอยู่รัสเซียยูเครนก็ทะเลาะกันอิสราเอลอีกหลายๆประเทศก็ทะเลาะกันอเมริกาจีนทะเลาะกันทำให้ ห่วงโซ่อุปทาน supply chain ราคาต้นทุนปุ๋ยน้ำมันแพงขึ้นไปหมดอันนี้เรายิ่งยิ่งเป็นความยากลำบาก อีกประการหนึ่งจากภายนอกไม่รวมไปกับเรื่อง เอ ไอ ที่คุณอิสรีคุณภัทรถามเนาะ
ค่ะ
เรื่อง เอ ไอ เรื่องชิปเอ่อ industry เรื่อง climate change นี่ก็ต้นทุนมหาศาลทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ผมมองว่าวันนี้ เราต้องกลับมาง้ออาเซียนเนาะอย่าทำตัวแบบ เป็นคนคือตอนนั้นเราคิดว่าเราหล่อเราสวยไงเราอิงหยิงแอ๊กแอ๊กคนอื่นยังไงก็สู้เราไม่ได้ความจริงเราไม่ใช่เนาะเราเรามีแต่ภาพ บ้านสวยๆรถดีๆแต่หนี้เราเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องกลับมาง้ออาเซียนในมุมของผมนะครับในช่วง การทำงานปีแรกของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยท่านไปหลายประเทศนะสิบกว่าประเทศใช่ไหมอ่าแล้วก็โดนแซวคุณเดชศรีคุณอนันทพัฒน์จำได้ว่าท่านก็โดนแซวโอ๊ยทำไมไปต่างประเทศมากแล้วท่านก็หยุดไปเนี่ยไปอาเซียนแค่ห้าประเทศนะครับ ท่านไปกัมพูชา
อืม
อ่าไปวันเดียวด้วยซ้ำไปบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์ไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ one day trip แหละ แล้วก็ไปสปปลาว นะนอกจาก sequence จะแปลกๆก็คือปกติผู้นำไทยเนี่ยต้องไปเยือนสปปลาวเป็นประเทศแรกนะเพราะเราใกล้ชิดผูกพันกันมากกว่าประเทศอื่นแต่ว่าที่เหลือล่ะครับอินโดนีเซียล่ะ เขากำลังจะเป็นที่สี่ของโลกเนาะ
อืม
ฟิลิปปินส์นะโตวันโตคืนสิงคโปร์โอ้โหเป็นศูนย์กลางทุกอย่างเลยเราจะแข่งกับเขาเราแข่งไม่ได้หรอกนะครับเราต้องจับไม้จับมือกับเขาบรูไน เป็นราชอาณาจักรเหมือนประเทศไทย นะครับราชวงศ์ก็มีความสัมพันธ์กันดีผูกพันกันดีรักกันดี แต่เมียนมาเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างประเทศว่าผู้นำไปอาจจะไม่เหมาะสมแต่ว่าดูสิครับว่าท่านนายกยังไปไม่ครบเลยที่ไปก็ไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่าเราไปหวังไป
อืม
ยุโรปไปสหรัฐหวังใหญ่แหละหวังใหญ่ผมว่าอันนี้เป็นเป็นภาพสะท้อนที่ผมต้องบอกว่ากลับมาง้อหน่อยเธอกลับมาง้ออาเซียนหน่อยนะครับผมมีเหตุผล
อืม
สองสาม เหตุผลที่บอกว่ามันควรจะจะกลับมาง้อพวกเราควรจะกลับมาง้อนอกจากที่ว่าเราเราอ่อนแอเราตัวเองไม่ได้เนี่ยคนจำนวนประชากรในอาเซียน คุณอิสรีครับคุณอัญพัฒน์ท่านผู้ฟังครับวันนี้คนในอาเซียนจากหกร้อยล้านคนที่ตอนนั้นเราว่าเยอะแล้วเนาะตอนนี้เจ็ดร้อยล้านคน ใกล้เจ็ดร้อยล้านคนเต็มทีก็แปลว่าอะไรแปลว่าตลาดใหญ่ขึ้นมหาศาล ขนาดเศรษฐกิจจากแปดสิบล้านล้านบาทวันนี้โตขึ้นมาอีกห้าสิบล้านล้านบาทเนาะ โตขึ้นมาเยอะเลยโตขึ้นมาหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะตอนนี้ขนาดเศรษฐกิจรวมของอาเซียนเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านล้านบาท เป็นไงครับสิบปีที่ผ่านมาเราโตขึ้นมากมายมหาศาล แล้วถ้าจำกันได้คุณอิสรีจำได้คุณอนันทพัฒน์จำได้ท่านผู้ฟังฟังบ่อยๆก็น่าจะจำได้คือผมบอกว่าความจริงอาเซียนทั้งหมดเนี่ยจุดสำคัญของประเทศไทยที่พึ่งเนี่ยก็คือกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เนาะ
ค่ะ
C กัมพูชา M เมียนมา L สปป.ลาวแล้วก็ V เวียดนามเนาะแล้วก็ไปบวกกับจีน สองมณฑลก็คือมณฑลยุนหนาน นะครับแล้วก็เขตปกครองตนเองกวางสี ซี เอ็ม วี บวกกับยุนหนานกวางสีบวกกับประเทศไทยเนี่ย เรียกว่า Greater แม่โขง Sub-Region จำได้นะครับอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยขนาดเศรษฐกิจ เ เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ ถ้ารวมกับยุนหนานอีกสิบห้าล้านล้านบาท รวมกับกวางสีอีก สิบสามจุดสาม ล้านล้านบาทใช่ไหมแล้วคนสองที่เนี่ยก็เกือบร้อยล้านคน ก็แปลว่าไทยเราเนี่ยโอกาสอยู่ตรงนี้นะครับแล้วทั้งยุนหนานกวางสีท่านผู้ฟังทราบดีว่าจีนก็ทุกมณฑลแหละเติบโตกันใหญ่โตทั้งเศรษฐกิจทั้งผู้คนเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะต้องย้อนกลับมาง้อจะมาทำหล่อๆแอ๊กแอ๊กไม่ช่วยใครไม่ได้แล้ว นะครับแล้วยิ่งถ้าดูย้อนหลังไปสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาในอาเซียนเราสิบประเทศเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปีปัจจุบันเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผมมีตัวเลขนะครับ หกสิบเจ็ด ยังไม่ยังไม่ประกาศกันออกมาดีเนี่ยเวียดนามโตไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เวียดนามโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กัมพูชาโตไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ สิบ ปีที่ผ่านมานี้ก็ทำได้ดีกว่าประเทศพัฒนาแล้วทั้งหลายก็โตไป หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไทยเราโต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราโตน้อยกว่าประเทศที่มีขนาดเดียวกันบรูไนโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่บรูไนเนี่ยเราทราบกันดีเศรษฐกิจเขาขึ้นอยู่กับน้ำมันขึ้นอยู่กับก๊าซธรรมชาติก็หวือหวาเหวี่ยงไปตามนั้นสปป.ลาว สิบ ปีที่ผ่านมามีปัญหาเยอะมากนะครับเรื่องเงินเฟ้อเรื่องสินค้าขาดแคลนเรื่องค่าเงินอ่อนเขาโตไปแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เขาโต เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ได้ยื่นมือไปช่วยเขาเนาะเมียนมาก็มีปัญหาการเมืองภายในก็โต แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าถ้าไม่นับประเทศอย่างสปป.ลาวและเมียนมาที่มีปัญหาภายในเนี่ยประเทศอื่นๆโตมากกว่าประเทศไทยหมดเลย เนาะและยิ่งถ้าดูย้อนหลังไป ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณอิสรีคุณอภัทรท่านผู้ฟังครับ เอ่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยไทยเราโตเกือบเกือบสองเท่านะเราโต หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียโตเท่าไหร่รู้ไหมครับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์โต สามร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามเท่ากว่า ฟิลิปปินส์โต สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สามจุดหก เท่า อินโดนีเซียโต สี่ร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กัมพูชาโต สี่ร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และเวียดนามโต แปดร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเท่าเกือบเก้าเท่า นะครับสปป.ลาวถ้านับย้อนหลังไปถึง ยี่สิบ ปีเนี่ยก็เติบโตพัฒนาการค่อนข้างดีเติบโตมา ห้าร้อยหกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เมียนมาก็เติบโต ห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น สิบ ปีหลังเห็นไหมครับว่าภาพรวมของอาเซียนเนี่ยทุกประเทศไปได้โตได้นะเราโชคดีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพัฒนาได้เร็วขณะที่คนอื่นเขายุ่งยุ่งเขามีสงครามเขารวมประเทศไม่เสร็จเนี่ยเราพัฒนาตอนนั้นตุนเอาไว้เยอะ
ค่ะ
นะเราสร้างบ้านสร้างรถสร้างครอบครัวไว้เยอะแต่ว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าเราเราชะลอไปเยอะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาง้องอนอาเซียนใหม่ว่ามาร่วมมือกันใหม่แต่คำว่าง้อของผมเนี่ยไม่ได้มุ่งไปค้าขายนะครับ
อืม ค่ะ
เราต้องกลับมาใส่ใจเพื่อนบ้านเราต้องใส่ใจดูซิว่าเขาเป็นยังไงโดยเฉพาะประเทศในกลุ่ม ซี เอ็ม วี แล้วก็ Greater Mekong Sub-Region อย่างที่บอกครับก็ประเด็นก็คือว่าเราต้องไปจับมือเขาเนาะแทนที่เราจะไปดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศลำพังแต่ประเทศเดียวเนี่ย ถ้าเราจับมือ ซี เอ็ม วี หรือจับมือยุนหนานกวางสีในนาม Greater Mekong Sub-Region เนี่ยผมว่าเราจะดึงดูดได้ดีกว่าเพราะว่าสิบปีที่ผ่านมาน่าจะเพียงพอแล้วว่าเราไปดึงดูดด้วยตัวเองเนี่ยเราสู้หลายประเทศไม่ได้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องจริงใจ จริงใจกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างที่ตะกี้ผมแตะไปนิดอย่างสปป.ลาวเนี่ยดีใจที่คอร์ส Good Morning อาเซียนที่เราจะสอน MCOT อะไรเนี่ยที่เราจะสอนท่านผู้ฟังเนี่ยเราจะไปสปป.ลาวคือเวลาพูดถึง
ค่ะ
ซี เอ็ม วี เนี่ย สมัยก่อนหลายคนก็บอกประเทศพวกนี้จน ไม่มีกำลังซื้อนะครับ จะเราจะไปบุกไหวหรือเปล่าอย่างบอกว่าเนี่ยอย่างสปป.ลาวกำลังซื้อ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อคนของไทยเรา สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีของเขา เจ็ดหมื่นสองพัน หรือกัมพูชา หกหมื่นห้าพัน เมียนมา สี่หมื่นหนึ่งพัน ต่อต่อคนต่อปีเนี่ยนะครับหน่วยเป็นบาทเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้ว่าเวลาเราไปค้าขายไปดูเนี่ยเราไม่ได้อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยเนาะกำลังซื้อ เนาะแต่คน top สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเหล่านี้รวยมหาศาล นะครับรายได้เขามากกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีที่เป็นค่าเฉลี่ยของเราแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเรามองกลุ่มคนตรงนั้นต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นกำลังซื้อวันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจเนาะวันนี้กำลังซื้อของคนไทยเรา สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีเนี่ย สูงที่สุดในอาเซียนคือสิงคโปร์นะครับสามล้านประมาณสามล้านบาทต่อคนต่อปี ตามมาด้วยบรูไนประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต่อคนต่อปีนะครับแล้วก็ตามด้วยมาเลเซีย สี่แสนกว่าบาทจะแตะห้าแสนละอย่างที่บอกไปมาเลเซียกำลังจะไปเป็นประเทศรายได้สูงก็จะมีพัฒนาการอีกแบบหนึ่งแต่เราพยายามไปแย่งชิง Data Center แย่งชิง Chip Industry อะไรพวกนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ยากเกินไปปันแต่ถ้าร่วมมือกัน เราร่วมมือกันวางยุทธศาสตร์ร่วมกันจะได้นะครับ อินโดนีเซียแสนเจ็ด เวียดนามแสนห้าแซงฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์แสนสามนี่เป็นตัวเลขกำลังซื้อที่เกิดขึ้นก็แปลว่าเขามีกำลังซื้อเขาไปได้นะครับแล้วเวลาเราจะฟื้นการท่องเที่ยวเนี่ยเออเราจะฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยหลายคนก็มุ่งหวังที่การท่องเที่ยวใช่ไหมครับคุณอิสรีคุณอัญญพัฒน์
ค่ะ
ปรากฏว่าในช่วงพีคๆนักท่องเที่ยวที่มาไทยเราเนี่ยอาเซียนเราครอบครองส่วนแบ่งนักท่องเที่ยวจากอาเซียนเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบสามสิบ นะแต่พอมีวิกฤต นะพอมีโควิดนักท่องเที่ยวหายกันหมดทั้งโลกแต่พอเริ่มเปิดประเทศหกห้า หกหกอะไรเนี่ยก็ปรากฏว่าอาเซียนก็กลับมาอุดหนุนเมืองไทยเยอะเนาะ อย่างจอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยถึงแม้นักท่องเที่ยวจะมาแค่สิบเอ็ดล้านคนเนี่ยแต่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากอาเซียนนะคุณอิสรีคุณอัญญพัฒน์แปลว่าอะไรแปลว่าอาเซียนเขารักเราเห็นไหมเขามาเที่ยวเราเราไปเที่ยวเขากี่เปอร์เซ็นต์อ่าอันนี้ตัวเลขน่าน่าตั้งคำถาม หรือปีล่าสุดสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยถึงแม้ตัวเลขนักท่องเที่ยวจะจบอยู่ที่ยี่สิบแปดล้านคนเนี่ยแต่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากอาเซียนก็ยังสัดส่วนเยอะแปลว่าอะไรแปลว่าอาเซียนกลับมาเร็วกว่าประเทศอื่น เห็นไหมเมื่อเวลาเรามีปัญหาอาเซียนเขากลับมาเที่ยวเราฟื้นท่องเที่ยวให้เราแต่เรามองข้ามเขาแต่เรามองข้ามแล้วปีปีล่าสุดตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยเป็นตัวเลขปีหกห้านะครับในเรื่องรายได้เนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการท่องเที่ยวเรามาจากอาเซียนเนาะ ดีกว่าตอนพีคๆตอนพีคๆในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมอยากจะฝากบอกว่าอันนี้แหละ เราต้องกลับมามองอาเซียนถามว่ากลับมามองอาเซียนเนี่ยสิ่งที่เร็วที่สุดคืออะไรคือการท่องเที่ยว นะครับอาเซียนเนี่ยมีแผนจะโปรโมทการท่องเที่ยวร่วมกันมานานแล้วนะครับคุณอิสรีคุณอัญญพัฒน์จะวางแผนท่องเที่ยวร่วมกันถามว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยอย่าว่าแต่เราไปโปรโมทท่องเที่ยวร่วมกับอาเซียนเนี่ยโปรโมทคนไทยเที่ยวอาเซียนยังไม่มีเลย ใช่ไหมโปรโมทคนไทยเที่ยวอาเซียนยังไม่มีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีปัญหาเศรษฐกิจมากๆอย่างสปป.ลาววันนี้รายได้ไม่มี เงินเฟ้อสินค้าขาดแคลนเนี่ยนะทำไมเราไม่ไปเที่ยวครับทำไมรัฐบาลไทยไม่ส่งเสริมคนไทยไปเที่ยวสปป.ลาวผูกเอาไว้นะครับหรือทำไมไม่บอกว่ามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องเที่ยวประเทศเดียวนะมาไทยแล้วไป ซี เอ็ม วี ไปเที่ยวกันให้ครบเลยมาก็อยู่กันนานๆเหมือนเราไปยุโรปเราไม่ทำอันนี้ผมขออนุญาตเสนอรัฐบาลบอกว่าการโปรโมทการท่องเที่ยวร่วมกัน ในอาเซียนโดยเฉพาะกลุ่ม ซี เอ็ม วี เนี่ยนะครับแล้วก็ไทยแลนด์บวก จี เอ็ม เอส ไปด้วยบวกหยุนหนานบวกกวางสีเข้าไปด้วยเนี่ยจะเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยเพราะโดยทำเลที่ตั้งของประเทศเนี่ยเราอยู่ตรงกลางพอดีมาตั้งหลักที่ไทยเดี๋ยวบินไปเที่ยวเมียนมากลับมาบินไปเที่ยวหยุนหนานกวางสีเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวบินไปเที่ยวกัมพูชาเวียดนามเห็นไหมครับอันเนี้ยเรามีแต่ได้กับได้แต่แต่ว่าอะไรแต่ว่าต้องจริงใจกับเขา แต่ว่าต้องจริงใจกับเขานึกถึงภาพกัมพูชาใช่ไหมครับคุณเอสรีคุณนภัสไปลงทุนเกาะพระศรีหนุวิลลงทุนโรงแรมลงทุนท่องเที่ยวเยอะท่าเรือน้ำลึกแต่เขาบริหารจัดการเนี่ยยังไม่แข็งแรงเท่าคนไทย เราเคยไปช่วยเออเราไปช่วยส่งเสริมท่องเที่ยวมาเที่ยวร่วมกันไหมมาเที่ยวพัทยาแล้วนั่งโบ๊ทใหญ่นั่งเรือใหญ่ๆเฟอร์รี่ใหญ่ๆไปเที่ยวถึงตรงนั้นร่วมกันไหมเราไปช่วยบริหารจัดการไหมไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่น่าเสียดายที่ที่เรามองข้ามตรงนี้ อีกอันหนึ่งคือการลงทุนการลงทุนการโดยการลงทุนการดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่เรียกว่า เอฟ ดี ไอ นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญ ต่างคนต่างไปแย่งดึงดูดเวียดนามไปแย่งดึงดูดไทยไปแย่งดึงดูดมาเลเซียไปแย่งดึงดูดถามว่าเราต่อรองสู้บริษัทใหญ่ๆ ที่ทำ เอ ไอ ทำชิปทำอะไรทั้งหลายได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ใช่ไหมเขาก็ต่อรองกดเราจนแย่ทุกประเทศแต่ถ้าเกิดเราร่วมกันต่อรองอ้าว Data Center พูดมาบริษัทยักษ์ใหญ่ telecom ทั้งหลายยักษ์ใหญ่ Communication อะไรจะอยู่ที่ไหน แน่นอนเขาต้องกระจายอยู่ครบทุกที่ละนะสิงคโปร์มาเลเซียจะมาไทยเนี่ยแต่ว่าถ้าต่อรองร่วมกันได้เนี่ยผมคิดว่าอำนาจต่อรองประเทศไทยและเพื่อนอาเซียน จะสูงมหาศาลรถไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน นะครับแต่ถ้าเราไม่สนใจตรงนี้เนาะ วันนี้ผมต้องบอกตรงๆว่า เอฟ ดี ไอ การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศไทยเราจะเสียเปรียบสุดๆเพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่โตกำลังซื้อเราต่ำคนเราสูงวัย การเมืองเราไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศก็จะไปโน่นเลยไปเวียดนามก่อนเลยครับไปเวียดนามไปสิงคโปร์ไปมาเลเซียเราเนี่ยจะไม่ได้ นะครับและวันนี้ถ้าเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวและเมียนมายังยากลำบาก เราไม่ยื่นมือไปหาเขาเนี่ยวันที่เขาเติบโตขึ้นมาจะเหมือนเวียดนามเนาะวันนี้เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมองไทยเท่าไหร่ครับพูดกันตรงๆเวียดนามเนี่ยเขาถือว่าเขาแซงเราไปละอ่ะแล้ววันหนึ่งสปป.ลาวซึ่งรักคนไทยรักสินค้าไทยเมียนมารักคนไทยรักสินค้าไทยเรามองข้ามเขารวมถึงกัมพูชาด้วยเนี่ยผมว่าเรากำลัง ทิ้งโอกาสสำคัญนะที่เราจะเป็นพันธมิตรที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องถึงเวลากลับมาง้ออาเซียนเต็มๆละถึงเวลากลับมาง้ออาเซียนเต็มๆไม่รู้ว่ามาถึงตรงนี้แล้วคุณอิสรีคุณภัทรและท่านผู้ฟังอยากจะกลับไปง้ออาเซียนกับผมหรือเปล่า นะครับผมผมยังอยากจะยุอสมทเลยนะให้ทำทัวร์ไปเที่ยวอาเซียน
<laughs>
ไปเยี่ยมไปเยียนมีมีมีธนาคารแห่งหนึ่งมาเชิญผมไปเล่าเรื่องจะไปทำธุรกิจในอาเซียน ถ้าถามว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดี ผมบอกว่าถ้าคิดจะเริ่มต้นไปค้าขายเนี่ยก็เจ๊งแต่แรก เพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเพื่อนบ้านนะตอนนี้ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเกาหลีอ่าญี่ปุ่นเงินเยนลดก็ไปเที่ยวญี่ปุ่น
อืม
ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวประเทศแปลกๆกันแต่เราไม่เที่ยวอาเซียน ต้องไปเที่ยวเขาก่อนต้องไปรู้จักเขาก่อนต้องรักเขาก่อนเราถึงจะอยากเอาของดีไปค้าขายกับเขานะครับคนไทยหลายคนสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพยายามจะเอาของแต่ไม่ได้ของพรีเมียมของเราไปขายหรอกเพราะคิดว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยรสนิยมสู้เราไม่ได้รายได้สู้เราไม่ได้ความจริงไม่ใช่เลย ความจริงประเทศเพื่อนบ้านเราทุกประเทศเนี่ยรสนิยมไม่ต่างจากคนไทยบางประเทศดีกว่าเราด้วยซ้ำไปรายได้ไม่ต่างจากเรานะกลุ่มเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกที่จะเอาของดีไปให้เขาไปหาเขาอย่างจริงใจไปหาเขาด้วยความรักไปหาเขาแบบเรายอมเสียเปรียบหน่อยๆด้วยเนี่ยผมว่าไทยเนี่ยก็จะกลับมาเป็นศูนย์กลางอาเซียนได้แต่วันนี้เราไม่ใช่แล้วนะ
อืม
วันนี้เราหายตรงนี้ไปนี่คือสิ่งที่ที่ผมเป็นห่วงและอยากจะกระตุกรัฐบาล กระตุกภาคธุรกิจและกระตุกอสมทด้วย
อืม
นะครับให้ไปสนใจเพื่อนบ้านอาเซียนโดยเฉพาะกลุ่ม แชมวี แล้วประเทศแรกที่ควรจะทำที่สุดคือสปป.ลาว สปป.ลาวเขาเดือดร้อนมากวันนี้เศรษฐกิจไม่โตเงินเฟ้อสินค้าขาดแคลนค่าเงินเขาอ่อนเราไปเที่ยวยังไงก็มีแต่กำไรแล้วไปเที่ยวสปป.ลาวเนี่ยสนุกยิ่งกว่าสนุกอีกเดี๋ยวอาจารย์เจตพาไปเที่ยวเดี๋ยวสมทพาไปเที่ยวกับคอร์สคงจะเห็นแต่ว่าเราพาไปเที่ยวโดยไม่ต้องเรียนหนังสือบ้างก็ได้นะคุณเอสรีคุณอัญพัฒน์ครับ
ใช่ค่ะ